ครั้งที่ 12 เวลาที่เพิ่งเกิดในครรภ์ของมารดา รูปเล็กมากทีเดียว ในขณะที่ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น จะมีกลุ่มของรูปซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่ากลาปะสามกลาปะเกิดพร้อมกับปฏิสนธิจิต ซึ่งมองด้วยตาไม่เห็นเลย เพราะเหตุว่าเป็นกลุ่มของรูปที่เพิ่งจะเกิดและก็เล็กมาก กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของกายปสาทรูป อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของภาวะรูป อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ชื่อว่าหทัยรูป แสดงให้เห็นว่าในภูมิที่มีขันธ์ห้านั้น จิตจะเกิดโดยไม่อาศัยรูปไม่ได้เลย ในขณะนี้มีรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิตในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยิน ในขณะที่คิดนึก เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดใหม่ๆ ยังไม่มีรูปร่างของหัวใจเลย แต่ที่เป็นหัตถยรูปเพราะเหตุว่าเป็นรูปซึ่งเป็นที่อาศัยเกิดของปฏิสนธิจิต และเมื่อเจริญเติบโตขึ้น รูปร่างกายสมบูรณ์ครบถ้วนขึ้น รูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ซึ่งเป็นหัตถยรูปไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายนั้น จะอยู่ที่กลางหัวใจ ซึ่งเป็นรูปที่เกิดเพราะกรรม ถึงแม้ว่าจะตัดหัวใจออกหรือว่าจะมีการเปลี่ยนหัวใจก็ตาม รูปเกิดดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นในขณะที่หัวใจนั้นอาจจะออกไปอยู่ข้างนอกร่างกาย แต่ว่าถ้าบุคคลนั้นยังไม่สิ้นชีวิต กรรมก็ทำให้หัตถยรูปเกิด ส่วนหนึ่งส่วนใดที่จะทำให้ จิตดำรงอยู่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นต้องทราบว่ารูปกำลังเกิดดับอย่างเร็วมากด้วย และก็ปกติเมื่อมีรูปร่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็หัตถยวัตถุซึ่งเป็นที่เกิดของจิตอื่นๆ นอกจากจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสแล้วก็จิตจะเกิดที่หัตถยวัตถุ แต่ว่าหัตถยวัตถุนั้นก็เกิดเพราะกรรม ในขณะนี้รูปกำลังดับอย่างเร็ว และก็กรรมก็ทำให้รูปเกิดอย่างเร็วด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคำนึงถึงรูปซึ่งเกิดแล้วดับแล้ว ขณะนี้รูปใดไม่ปรากฏ รูปนั้นเกิดแล้วดับแล้ว ทุกคนคิดว่ามีตัวนั่งอยู่ทั้งตัว แล้วก็มีทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย มีทั้งรูปร่าง แขนมือเท้า แต่ว่าตามความเป็นจริงและรูปเกิดและดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นรูปใดที่ไม่ปรากฏรูปนั้นเกิดแล้วดับแล้ว คำถามต่อไป คนเราเวียนว่ายตายเกิดเพราะอวิชชานั้นมีอธิบายโดยพิสดารอย่างไร และก่อนที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดนั้นมาจากไหน ไม่มีใครสามารถที่จะให้ความเข้าใจ ของบุคคลใดย้อนกลับไปถึงชาติก่อนๆนั้นได้เลย ถ้าจะคิดถึงอวิชชาเป็นปัจจัย ให้เกิด ก็เป็นแต่เพียงเรื่องคิด แต่ว่าในขณะนี้เองมีอวิชชาหรือเปล่าขณะที่กำลังเห็น เมื่อยังมีความไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะก็ย่อมเป็นปัจจัยที่จะให้มีการเกิดสืบต่อไปอีกเรื่อยๆคำถามต่อไป ในหนังสือท่านกล่าวว่าอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิที่ดิ่งลงไปไม่มีปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะมีวิธีการอย่างไรให้เกิดปัญญา ไม่ทราบหนังสือเล่มไหน ถ้าเป็นจากพระไตรปิฎกแล้วอัปปนาสมาธิประกอบด้วยสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ประกอบพร้อมด้วยปัญญาและก็ขณะนั้นมีความตั้งมั่นในอารมณ์ที่ทำให้จิตสงบจนกระทั่งเป็นฌานจิตไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ขณะนี้ ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะทั้งๆที่มีจิตก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าจิตเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นการที่จะให้จิตถึงอัปปนาสมาธิเป็นสัมมาสมาธิเป็นการอบรมเจริญสมถภาวนาต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะจึงสามารถที่จะรู้ว่าขณะนี้ถ้าเป็นอกุศลเป็นอกุศลประเภทใดเพราะเหตุว่าลักษณะของอกุศลนั้นปรากฏให้รู้ เมื่อปัญญาเห็นอกุศลตามความเป็นจริงก็จะนึกถึงอารมณ์ที่เป็นกุศลแทนอารมณ์ที่ ทำให้เกิดอกุศลจนกว่าจิตจะตั้งมั่นถึงอัปปนาสมาธิเพราะฉะนั้นประกอบด้วยสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ คำถามต่อไปข้อหนึ่ง มีบางท่านปฏิบัติธรรมะแล้วเห็นเป็นภพเป็นภูมิและเห็นนิพพานเป็นสิ่งที่ ลอยอยู่ในท้องฟ้าปฏิบัติถูกหรือไม่ไม่ถูกมีบางท่านบอกว่านิพพานมีตัวตนแต่บางท่านก็บอกว่าไม่มีตัวตนอันไหนถูกต้องพระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรเลยซึ่งเป็นตัวตน ข้อ3การที่เรียนอภิธรรมและมัวแต่นับดวงจิตแล้วเราจะเอามาแก้ปัญหาอย่างไร ที่จริงแล้วจิตไม่ได้มีดวงเดียวหรือประเภทเดียวถ้าศึกษาพระอภิธรรมจะทำให้รู้จิตเพิ่มขึ้นเพราะว่าจิตที่ มีปรากฏในพระอภิธรรมนั้นไม่ใช่อยู่ที่อื่น แต่อยู่ที่ทุกคน จิตเห็นทุกคนมีจิตได้ยินทุกคนมีจิตได้กลิ่นจิตคิดนึกโลภะมูลจิตโทสะมูลจิตมหากุศลจิตมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการรู้เรื่องจิตมากๆก็จะทำให้มีการระลึกรู้ลักษณะของจิตไม่ใช่เพียงแต่รู้เรื่องจิตแต่ว่ารู้สภาพของจิตที่กำลังเป็นจิตในขณะนี้เพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์มากที่จะแก้ปัญหาต่างๆคำถามต่อไป มีอยู่เรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่วัดของอาตมาคือผู้มีศรัทธาเป็นคนร่ำรวยอยู่คนหนึ่งได้เป็นเจ้าภาพก่อสร้างพระประธานใหญ่ให้องค์หนึ่ง โดยสร้างหันหน้าพระมาทางทิศเหนือ ตรงกันกับกุฏิของอาตมา อยู่มาไม่นานเกิดมี ศิษย์ วัดได้เสียชีวิตลง อาตมาเลยไปหาหมอดูดวงชะตาเข้าท่วงว่าเป็นเพราะไปขุดดินโดยไม่กล่าวครอบเจ้าภูมิที่วัดจึงเกิดพินาศอุบาทตามมาดังนี้ จนอาตมาหวั่นไหวต่อเหตุการณ์และรู้ว่าการเราปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยแล้วผิดด้วยหรือ ที่จะเป็นไปเช่นนั้นได้ทำไงความทุกข์ถึงจะสงบให้จิตเกิดปัญญา พระประธานใหญ่กว้าง6 เมตรสูง9 เมตร ผู้ที่เป็นพุทธบริษัท ต้องไม่เชื่อในมงคลตื่นข่าว และก็ต้องมีความมั่นคงที่จะรู้ว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน มีใครบ้างที่เกิดมาแล้วไม่ตาย มีใครบ้างที่เกิดมาแล้วไม่สุขบ้างทุกข์บ้างไม่ใช่คนอื่นทำให้การเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็เกิดมาเพราะกรรมของตนและเมื่อเกิดมาแล้วการที่ชีวิตจะดำเนินไปแต่ละวันก็เพราะกรรมของตนอีกเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง ที่ ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเหตุว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นต้องเกิดเพราะเหตุปัจจัยทั้งสิ้นและโดยเฉพาะทุกคนมีกรรมเป็นของของตน คำถามต่อไป อยากทราบว่า ขั้นตอนของวาระจิตเกิดจากสมาธิ 1. ขั้นสูงสุดและเกิดนิมิต 2. เมื่อถึงจุดสูงสุดของสมาธิแล้วจะทำอย่างไรจึงจะเกิด นิมิตได้ 3. วาระจิตเกิดขึ้น คล้ายกับความฝัน เวลาเคลิ้มก่อนจะหลับพุ่งไปมีพลังมากแต่มีสติเป็นจิตประเภทไหนทำอย่างไรจะผ่านวาระนี้ไปได้ ไม่เป็นปกติแล้วทั้งหมดไม่ถูกต้อง ปัญญารู้สภาพธรรมะขณะนี้ตามปกติตามความเป็นจริงจิตพุ่งไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าจิตไม่ใช่รูปและก็จิตเป็นแต่เพียงสภาพรู้ซึ่งเกิดขึ้นรู้แล้วดับเช่นจิตได้ยินในขณะนี้เกิดขึ้นได้ยินแล้วดับจิตเห็นในขณะนี้เกิดขึ้นเห็นแล้วดับจิตคิดนึกเกิดขึ้นคิดนึกในขณะนี้แล้วดับเพราะฉะนั้นไม่มีการที่จิตจะพุ่งไปไหนได้เลย และสำหรับที่ว่าวาระจิตเกิดขึ้นคล้ายกับความฝันเวลาเคลิ้มก่อนจะหลับพุ่งไปมีพลังมากแต่มีสติ ถ้ามีสติแล้วเป็นปกติ ถ้าขาดสติแล้วผิดปกติ สำหรับที่ว่า วาระจิตเกิดจากสมาธิขั้นสูงสุดและเกิดนิมิต ไม่ทราบต้องการนิมิตเพื่ออะไร ขณะนี้กำลังเห็นเป็นของจริงปัญญาสามารถที่จะรู้ความจริงของจิตในขณะนี้ที่เห็นได้แล้วต้องการนิมิตทำไม กำลังได้ยินเป็นของจริงสามารถที่จะประจักษ์การเกิดดับของจิตได้ยินได้แล้วจะต้องการนิมิตทำไมคำถามต่อไป ข้อหนึ่งถามว่า จิตเกิด มีอยู่ที่ไหนอยู่ข้างนอกหรือข้างใน ข้อสองจิตดับดับไปแล้วไม่เกิดอีกก็ดับแสดงว่าศูนย์แล้ว ข้อสามจิตเกิดติดต่อกันเหมือนลูกโซ่แต่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรืออยู่ใกล้ชิดกันจริงหรือ จิตไวมากจนเราจะเอาอะไรวัดได้หรือไม่ลองหาข้อเปรียบดูให้ด้วย ข้อสี่ปัญญากับจิตเกิดพร้อมกันหรือต่างกันเกิด มีคนป่วยคนหนึ่งเกิดมีเวทนาแรงกล้ามากแต่ด้วยอาศัยว่าเคยเป็นผู้ปฏิบัติมาก่อน จึงได้นำอาการเวทนาเหล่านั้นมาพิจารณาจึงทำให้เกิดความสงบลงได้อย่างนี้จะเรียกว่ามีสติและเกิดสมาธิหรือไม่เป็นปัญญาหรือไม่ถ้าเกิดดับไปในขณะนั้นจะไปเกิดเป็นอะไรบ้างอยู่ที่ไหน คำถามสุดท้ายไม่มีใครตอบได้เลย และคำถามที่ว่า จะเรียกว่ามีสติและเกิดสมาธิหรือไม่ไม่สามารถที่จะรู้จิตของคนอื่นเพียงอาการภายนอก เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าคนนี้นั่งเฉยๆและเป็นสมาธิไม่ถูกต้อง การที่จะเห็นคนหนึ่งนั่งเฉยๆและบอกว่าคนนี้มีปัญญาก็ไม่ถูกต้องด้วยเพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะรู้จิตจากอาการที่ปรากฏภายนอก ขอทบทวนตั้งแต่ข้อหนึ่งที่ว่าจิตเกิดมีอยู่ที่ไหนอยู่ข้างนอกหรือข้างใน จิตเห็นเกิดที่ตาจิตได้ยินเกิดที่หูจิตได้กลิ่นเกิดที่ ฆานประสาทรูปจิตลิ้มรสเกิดที่ ชิวหาประสาทรูปที่อยู่กลางลิ้นจิตที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสรู้แข็งตรงไหนจิตเกิดตรงนั้นดับตรงนั้นเพราะฉะนั้นจิตไม่ได้เกิดนอกตัวแต่จะต้องอาศัยรูปเกิดในภูมิที่มีขันธ์ห้า ข้อสองจิตดับไปแล้วไม่เกิดอีกก็ดับแสดงว่าศูนย์แล้ว แม้ว่าจิตดวงก่อนจะดับแต่ก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดเพราะฉะนั้นจิตจึงเกิดดับตั้งแสนโกฏกัปจนถึงขณะนี้แล้วก็จะเกิดดับสืบต่อกันไปอีกถ้าไม่ปรินิพพาน ข้อสามจิตเกิดติดต่อกันเหมือนลูกโซ่แต่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรืออยู่ใกล้ชิดกันจริงหรือ จิตไวมากจนเราจะเอาอะไรวัดได้หรือไม่ลองหาข้อเปรียบดูให้ด้วย ในพระสูตรแสดงความเร็วของจิตไว้มากซึ่งเป็นข้อความที่ไพเราะซึ่งพระคุณเจ้าจะพบในพระสูตรหลายสูตรเจ้าค่ะ ข้อสี่ปัญญากับจิตเกิดพร้อมกันหรือต่างกันเกิด ปัญญาเป็นเจตสิกซึ่งต้องเกิดกับจิตปัญญาจะเกิดโดยไม่มีจิตไม่ได้เลย แต่ว่าจิตเกิดโดยไม่มีปัญญาได้เช่นจิตเห็นในขณะนี้ที่เกิดขึ้นไม่มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยจิตได้ยินก็ไม่มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยแต่ขณะใดที่ปัญญาเกิดขณะนั้นปัญญาต้องเกิดกับจิตเพราะเหตุว่าปัญญาเป็นเจตสิก ขอถามเรื่องจิตประกอบด้วยสมาธิกับจิตที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะมีลักษณะอาการต่างกันอย่างไร สมาธิได้แก่เอกคตาเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตทุกขณะ แต่สำหรับสติและปัญญานั้นเกิดกับจิตที่เป็นโสภณจิตเป็นจิตที่ดีงามเท่านั้น เพราะฉะนั้นขณะใดที่อกุศลจิตเกิดขณะนั้นมีเอกคตาเจตสิกเป็นสมาธิเกิดร่วมด้วย อย่างคนที่จะยิงปืนยิงลูกศรพวกนี้ก็ต้องมีสมาธิแต่ขณะนั้นเป็นอกุศลจิตไม่มีสติและปัญญาเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นจิตประกอบด้วยสมาธิกับจิตที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะมีลักษณะอาการต่างกันอย่างไร ต่างกันคือบางครั้งเป็นมิจฉาสมาธิเป็นอกุศลจิตแต่ว่าขณะใดที่เป็นสัมมาสมาธิขณะนั้นก็จะต้องประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะด้วย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าบูรพาจารย์ที่มรณภาพไปแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ดูจากอัฐิธาตุได้หรือไม่ ดูจากอัฐิธาตุไม่ได้เลยเพราะเหตุว่าสามารถที่จะใส่ สิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปแล้วก็ทำให้อัฐินั้นเป็นสีต่างๆได้ และก็การที่จะรู้ว่าบุคคลใดเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ดูจากรูปแต่ต้องรู้ด้วยปัญญา และถ้าบุคคลนั้นไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย ว่าใครเป็นพระอรหันต์ ต้องเป็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นที่จะรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกับขณะนี้ ถ้าเป็นผู้ที่อบรมเจริญปัญญาจากการสนทนาก็จะรู้ว่าบุคคลใดเจริญปัญญาและบุคคลใดไม่ได้เจริญปัญญาเช่นในขณะที่กำลังเห็น มรรคมีองค์8ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะตรึกหรือจดในอารมณ์ที่กำลังปรากฏสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เกิดพร้อมกับจิตที่ระลึกได้ที่จะรู้และค่อยๆเข้าใจจิตที่เห็นจิตที่ได้ยินในขณะนี้จนกว่าปัญญาจะสมบูรณ์ที่เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ปัญญาสามารถที่จะดับอกุศลได้ แต่ถ้าปัญญาไม่เกิด ไม่ต้องกล่าวถึงพระอรหันต์เลย คำถามต่อไปข้อหนึ่ง เคยได้ยินว่าน้ำเลี้ยงหัวใจที่อยู่ตรงกลางหัวใจเป็นตัวแสดงจริต เช่นผู้โทสะจริตจะเป็นสีน้ำล้างเนื้อพุทธิจริตจะมีสีขาวถ้าเป็นเช่นนี้ผู้ที่ได้รับการเปลี่ยนหัวใจจะไม่ทำให้จริตเปลี่ยนไปหรือ รูปเกิดดับเร็วมากไม่ต้องเป็นห่วงรูปในขณะนี้ที่ดูเหมือนยั่งยืนหรือไม่ดับเช่นโต๊ะตัวนี้ ดูเหมือนกับว่าจะอยู่ไปอีกหลายวันหลายเดือนหรือว่าเห็นภูเขาก็คิดว่าคงจะอยู่ไปอีกหลายแสนปีแต่ความจริงแล้วทุกรูปกำลังเกิดดับโดยที่ว่าไม่ปรากฏสำหรับผู้ที่เพียงกระทบและก็รู้ว่าแข็งเพราะเหตุว่าการที่จะประจักษ์การเกิดดับของแข็งขณะนี้ต้องเป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งไม่ใช่ปัญญาที่เพียงระลึกแล้วก็รู้ว่าแข็งเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำเลี้ยงหัวใจที่อยู่กลางหัวใจแสดงจริตแล้วก็ถ้าเปลี่ยนหัวใจจะทำให้จริตเปลี่ยนไปหรือไม่ ไม่เกี่ยวกันเลย เพราะเหตุว่า จิตของบุคคลหนึ่งที่ดับไปก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปของบุคคลนั้นเกิดไม่ใช่ว่าเอาหัวใจไปเปลี่ยนแล้วก็จะทำให้คนนั้นเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าเปลี่ยนอัธยาศัยได้ ข้อ2ได้ยินมาว่าการบรรลุธรรมะคือการเอาสติไปควบคุมร่างกาย คือให้ร่างกายอยู่ใต้การควบคุมของสติไม่ใช่ให้อยู่ใต้การควบคุมของธรรมชาติเช่นการกระพริบตาเมื่อมีวัตถุจะเข้าตา ที่ได้ยินมานั้นถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องเป็นอย่างไร การบรรลุธรรมะเป็นการอบรมเจริญปัญญารู้แจ้งความจริงของสภาพธรรมะไม่ใช่การพยายามไปควบคุม ร่างกายเพราะเหตุว่า เรื่องของตัวตนที่จะควบคุมเป็นเรื่องปกติประจำวันแต่ว่าเรื่องการที่จะรู้สภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนที่จะไปบังคับบัญชาหรือควบคุมได้นั่นต้องเป็นเรื่องของปัญญา ผู้ไม่รู้หนังสือเมื่อปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานจะบรรลุธรรมะขั้นสูงและขั้นต้นได้หรือไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจและก็มีการฟังพระธรรมมีการพิจารณาเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏปัญญาย่อมสามารถจะค่อยๆเจริญขึ้นจนกระทั่งประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะได้ เพราะเหตุว่าจิตได้ยินไม่ใช่อยู่ในหนังสือ แต่ว่าในขณะนี้จิตกำลังได้ยิน เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังแล้วก็จะรู้ความต่างกันของปัญญาว่าปัญญาขั้นฟังเป็นเพียงขั้นรู้เรื่องของธรรมะ ปัญญาที่เข้าใจเรื่องของธรรมะแล้วระลึกได้ในขณะที่กำลังเห็นและสามารถจะเข้าใจสภาพธรรมะจริงๆไม่ใช่เพียงแต่เข้าใจเรื่องของธรรมะเท่านั้น นั่นเป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งซึ่งจะต้องอบรมจนกว่าจะรู้ทั่ว และเมื่อรู้ทั่วจนสามารถประจักษ์แจ้งลักษณะที่แท้จริงของสภาพธรรมะแล้วการรู้แจ้งอริยสัจธรรมก็เป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นปัญญาก็มีหลายขั้น คำถามต่อไปข้อ1จิตนึกคิดจิตสำนึกจิตใต้สำนึกต่างกันอย่างไร ข้อ2จิตคิดเรื่องการงานเป็นอกุศลจิตได้อย่างไร ข้อ3อนัตตาความไม่มีตนสุญญตาความว่าง มีความหมายอย่างเดียวกันหรือไม่ถ้าไม่เพราะเหตุไร จิตนึกคิดจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจะเรียกยังไงก็ได้ทั้งหมด แต่ว่าเมื่อจิตเกิดขึ้นแล้วจิตต้องทำกิจการงานอย่างหนึ่งอย่างใดใน14กิจ เมื่อจิตเกิดขึ้นแล้วที่จะไม่ทำกิจการงานนั้นไม่มีเลย จิตขณะแรกที่ใช้คำว่าปฏิสนธิเพราะทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน นี่เป็นขณะ กิจแรกของจิตดวงแรก และเมื่อจิตนี้ดับไปแล้ว ภวังคจิตเกิดต่อ ภวังคจิตคือจิตที่ดำรงภพชาติ ให้ดำรงความเป็นบุคคลนี้ระหว่างที่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึก ยังจุติไม่ได้ยังจากโลกนี้ไปไม่ได้ยังตายไม่ได้ถ้าภวังคจิตยังเกิดดับสืบต่ออยู่ หลับสนิทตื่นอีกเห็นอีกได้ยินอีกเป็นภวังค์ต่อไปอีกจนกว่าจะถึงจุติจิตซึ่งพระคุณเจ้าจะใช้คำว่าจิตนึกคิดหรือว่าจิตสำนึกหรือว่าจิตใต้สำนึกหรือจิตอะไรอีกก็ได้แต่ว่าทั้งหมดจะต้องทำกิจหนึ่งกิจใดใน14กิจ ข้อ2จิตคิดเรื่องการงานเป็นอกุศลจิตได้อย่างไร ขณะใดที่ไม่เป็นไปในทาน ไม่เป็นไปในศีลไม่เป็นไปในความสงบจากโลภะโทสะโมหะ ไม่เป็นไปในการอบรมเจริญปัญญาขณะนั้นเป็นอกุศลทั้งหมด ข้อ3อนัตตาความไม่มีตนสุญญตาความว่างมีความหมายอย่างเดียวกันหรือไม่ถ้าไม่เพราะเหตุไร มีความหมายอย่างเดียวกันเพราะเหตุว่าอนัตตาหมายความถึงไม่มีตนไม่ใช่ตนไม่เป็นตนสุญญตาถ้าว่างก็ว่างจากตน ไม่ใช่ว่างจากอย่างอื่น คุณโยมเห็นความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดในโลกอย่างไร ถ้าหิว เป็นทุกข์ไหมถ้าเจ็บเป็นทุกข์ไหมนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งทุกคนเกิดมาแล้วที่จะมีใครบอกว่าไม่เห็นทุกข์ คงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คำถามต่อไป อยากทราบว่าการที่มีวิญญาณของเจ้าภูมิหรือเจ้าที่มาเข้าสิงสู่ตัวของคนคนหนึ่ง อยากทราบว่าจิตหรือวิญญาณของตัวคนที่ถูกสิงนั้นไปอยู่ที่ไหนหรือว่ารวมกันอยู่ในตัวของคนนั้น ข้อ2การที่วิญญาณหรือการเกิดนี้อยากทราบว่าจะเข้าทางไหนของมารดา เห็นพระบางรูปบอกว่าเข้าได้ทุกทางใช่หรือไม่ ข้อ1การที่มีวิญญาณของเจ้าภูมิหรือเจ้าที่มาเข้าสิงสู่ตัวของคนคนหนึ่ง อยากทราบว่าจิตหรือวิญญาณของตัวคนที่ถูกสิงนั้นไปอยู่ที่ไหนหรือว่ารวมกันอยู่ในตัวของคนคนนั้น รวมไม่ได้แน่นอน จิตเป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีรูปร่างเลยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทุกๆขณะเพราะฉะนั้นการที่จิตของคนหนึ่งจะเข้าไปอยู่ในร่างกายของอีกคนหนึ่งนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เวลาที่ปรากฏอาการเหมือนกับ เข้าทรงหรือว่าผีเข้าแสดงว่าบุคคลที่ถูกใช้คำว่าผีเข้า ขณะนั้นไม่รู้สึกตัว ขณะนี้ไม่มีผีเข้าใครเลย เพราะเหตุว่าทุกคนเป็นปกติแต่ถ้ามีการไม่รู้สึกตัวในขณะใดเป็นสภาพของจิตที่ไม่รู้สึกตัวแล้วก็บุคคลอื่นสามารถที่จะมีพลังจิตที่จะทำให้เกิดรูปหรือเกิดเสียง จากรูปของบุคคลนั้นกระทบกันก็ได้ทำให้เกิดเสียงต่างๆขณะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราบอกว่าผีเข้า จะใช้คำว่าเข้าทรงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นจริงก็หมายความว่าจิตของคนนั้นก็ยังอยู่ในสภาพที่ขาดความรู้สึกโดยที่จิตของอีกคนหนึ่ง ก็สามารถที่จะมีพลังจิตที่จะบังคับให้มีรูปการเคลื่อนไหวหรือว่าทำให้เกิดเสียงได้ อยากทราบว่าวิญญาณคือการเกิดนี้จะเข้าทางไหนของมารดาไม่มีการเป็นรูปที่จะเข้าไปได้เลยเรื่องของจิตเป็นนามธรรมที่จะต้องเข้าใจให้ชัดเจนก็คือว่าจิตไม่ใช่รูปเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ขณะนี้ทุกคนคิดนึก ไม่ใช่ตาคิดไม่ใช่หูคิดไม่ใช่จมูกคิดไม่ใช่ลิ้นคิด เพราะฉะนั้นเมื่อสภาพนี้มีปัจจัยเกิด ก็เกิดขึ้นโดยที่ว่าไม่ใช่รูปที่จะต้องเข้าไปทางหนึ่งทางใดเลย
ยังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ?